สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมโบลิส FF นะครับ วันนี้ครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ตามชื่อปกคลิปเลยนะครับ มาสุ่มกางเกงปีกนกนะครับ ที่เขาไป X กับ UYTJ นะครับ แล้วก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะ ไม่ใช่ไม่ได้ลงคลิปที่ผมได้ลงคลิปตามสัญญาตอนนั้นนะคะก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ งั้นเราไปสุ่มกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ นี่ทุกคนผมอยากได้มากนะครับกางเกงปีกนกนะในรูปแบบนี้มันมาในรูปแบบตู้เซฟ Free Fire นะทุกคนนี่กางเกงปีกนกนะครับ แพ็คแองเจิล มั้งแพ็คแองเจิลลิกอะไรนี่แหละ แองเจิลลิก มั้ง แล้วก็เพชร999เพชรแล้วก็ ice wall นี่ครับ ice wall ในเซ็ตของพวกนี้แล้วก็มีกระเป๋าปีกนกสีขาวกลับมาด้วย นี่นะครับเป็นรางวัลทั้งหมดมันจะมาเป็น combo นะ แน่ นะครับตามนี้เลยนะครับ อ่ะไม่ต้องพูดว่าเพลงหมุนแล้วละกัน มันลดให้นะครับรับตอนแรก โอ้โหเปิดมาเกลือนี่นะรอบสองรอบสามแพ็คหนึ่งอัน โอ้โห น่าจะไม่ได้นะครับรอบนี้ดูแล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้ไอวอล อะไรการโถเกลือ โอ้โหไม่ออกเลย ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยโถเกลือจริงๆเค็ม <coughs> ดวงใจทำหานะครับ โอ้โห ปีกดำที่ผมมีแล้วนะผมเลยไม่ดีใจอ่ะ คือแบบเซ็งอ่ะเปิดมา99เพชรเกลือเลยรอบแรกมันจะลดให้นะและหลังจากนั้นจะ180เพชรนะครับ เชฟไปสุ่มต่อกันเลยนะครับ คือมันต้องออกไอ้นี่นะทุกคน กางเกงปีกนก3ตัวติดนะทุกคน มันถึงจะได้ลองไป1ครั้งนะครับโอเคไม่ได้นะ โอเค ครั้ง อันนี้ผมปิดแอนิเมชันเลยนะครับทุกคน โอ้โหเกลือ เอาอีกครั้ง ครั้งครับทุกคน เอา ไปรับคูปองกับอันนี้ด้วยนะมันมีตัวอย่างแล้วก็นี่ครับทุกคน ราชาสายเปย์นะทุกคน ตอนนี้ผมก็เปย์ไป469เพชรแล้วนะ ผมน่าจะเปย์ได้พันกว่าพันเพชรครับทุกคนเพราะผมเติมมา1,000เพชร นี่ครับทุกคนมันมีให้รับด้วยก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนผมว่าคุ้มแล้วนะ เนี่ย คุ้มแล้ว สูงสุดคือ 2,000 นะผมว่าผมน่าจะได้ถึง 1,000 เนี่ย 2,000 ก็คือแบบจะได้เลยงคงและท่าหัวเราะ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้และ ผมจะไปซื้อลิงก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปสุ่มแล้วผมว่าไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ถึงงบ500แต่ผมจะตั้งชื่อคลิป1,000นะครับ EP 7นะครับทุกคน นะครับ โอเคนี่ได้แล้ว เป็น500แล้วครับส่วนใช้ถึง968เพชรแล้วแล้วต้องใช้ถึง1,000เพชรเพื่อรับตัวละครครูเพราะผมก็ยังไม่มีครูตอนนี้ผมอยู่เนื้อหนึ่งอะครับน้องๆเนื้อหนึ่งอะนะน้องๆ ไม่อยากจะโม้ เนี่ยนะครับทุกคน ผมโสดกี่คนว่างหมดทั้งหมด กี่คนเนี่ย26คนนะครับทั้งหมด26คน นะครับ แล้วก็3อันดับแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้รับเพชรคืนนะครับ นี่สูงสุด 15% นะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยว เนี่ยในร้านค้าทุกคนมีนี่ด้วย ร้านค้ามืดนะทุกคนมาแล้วนะเป็นเซ็ตผู้ชายผู้หญิงนะไม่อยากกดเซ็ตรับเท่าไหร่อ่ะ เพราะผมไม่เอานะชุดนี้มันไม่ค่อยสวย เลย นะครับเพราะผมไม่ค่อยชอบเซ็ตคาร์บอยนะ ใครอยากได้ก็ไปเอากันได้เลยนะครับ แต่ผมลด 57% มันไม่ค่อยคุ้มไง ก็เลยไม่เอาแล้วกัน โอเค เนี่ยมีปืนใหม่เข้าด้วยเป็นแม็กเซเว่นนะทุกคนเนี่ย เพิ่มระยะ2นะ เพิ่มระยะ1แล้วก็อะไรแล้วไม่รู้นะไปอยู่ดูกันเอานะ นี่ผมขอซื้อซองเปิดก่อนแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อย ก็ แบบ คือไม่อยากจะโม้ครับทุกคน แบบโนหนึ่งอะครับในราชาสายเปย์แต่ก็เสียใจ <laughs> เสียใจเนาะทำไมได้กางเกงปีกนก เนี่ยได้แต่ก็อย่างน้อยก็ได้กล่องปืนพวกนี้มาเยอะอยู่นะนี่ได้อย่างเยอะเลยกล่องปืนพวกนี้ นี่ แต่ อันนี้นะทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมผมได้เวกเตอร์มาด้วยนี่เวกเตอร์ทุกคนแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเวกเตอร์เพราะเวกเตอร์เขาปรับใหม่นะก็เลยแบบ ก็เปิดเฉยๆแล้วกัน ว่ามีเสื้อฟุตบอลด้วยโอเคเปิดเลย ได้กางเกงดำด้วยอักก็ดีนะทุกคนอักไว้ชาร์จก็แรงยิงระยะใกล้ก็แรงนะทุกคนอักแล้วก็นี่ UMP นี่ผมก็ไม่ใช้นะ UMP CR7 นะ UMP Cristiano Ronaldo แล้วก็ AK อะไร AK อ่านไม่ออกนะทุกคน AK อ่านไม่ออก ก็ แบบอ่านไม่ออกอะทุกคนสะกดยาก M4 ผมมีแล้วแต่ก็เปิดไปเป็นคอลเลกชันแล้วกันเปิดไปสักหนึ่งกล่องนะทุกคนหรือสองกล่องนี่แหละ ต่อไปลูกซอง ซองทะเลทรายนะทุกคนหรือซองกะโหลกอะไรก็ไม่รู้ ก็เรียกไปนั่นแหละ ไม่ได้ถามว่าสักอันเลยนะก็วันนี้ไม่ค่อยมีดวงนะเอ้ย ขาดทุยมีดวง ไม่ค่อยมีดวงนะทุกคนเดี๋ยวได้ไป ว้าว ก็เป็น UMP กับไอ้นี่ทุกคน AN94 นะทุกคนเดี๋ยวที่หน้าผมรีวิวคลังปืนดีกว่า นะ รีวิวคลังปืนดีกว่า เดี๋ยวลงพรุ่งนี้ได้แล้วกัน นะครับ แต่ถ้าผมลืมลงก็ขอโทษนะครับบางทีอาจจะลืมลงก็ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเมื่อกี้ได้บัตรมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปส่งกันนะได้บัตรมาฟรีนะทุกคน นี่ บัตร Diamond Royale นะครับได้มา4ใบนี่ โอเคเปิดไปเปิดได้โอ้โหเกลือ เกลือ ทรงโจรนะทุกคนเมื่อกี้ <laughs> ทรงโจร เกลือได้กองไฟมาทำไมเนี่ย เกลือก็เกลือโอ้หมดจบเกลือ อ่ะต่อไป นี่บัตรปืนนะทุกคนได้มา3ไม่ได้อยู่แล้วมันรู้เลยนี่ไงโอ้ เซ็ง ก็ นี่ทุกคน ก็ไปส่งกันได้นะทุกคนอยากได้อะไรนี่แล้วมีกิจกรรมในนี้เข้ามานะเป็นกิจกรรมท่าเนี้ยต่อยหมดปัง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  แต่ผมไม่เอา ไม่มีตังค์แล้ว <laughs> เราจะพูดเพื่ออะไรครับเนี่ย ก็ เราก็ทำคลิปส่งมาเยอะแล้วช่วงนี้เดี๋ยวไปทำคลิปอย่างอื่นบ้างแล้วกันแล้วผมทำอะไรก็บอกกันได้ครับ ขอในเกมนะไม่ขอเกมอื่นแบบบางทีเขาอยากให้เล่นเกมอะไรบอกได้นะทุกคน แล้วก็ไม่อยากเล่น Free Fire ก็เบื่อแล้วช่วงนี้ คือที่ผมลงคลิปช้าผมก็เบื่อ Free Fire เหมือนกันแหละอยากเล่นเกมอื่นบ้างแต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเฮ้ยไม่ออกเกลือ โอ้พอ แบบ ท้อแล้วทุกคน นี่ทุกคนมีหมัดสายฟ้าด้วยนะทุกคนเนี่ยหมัดสายฟ้าเข้ามาแล้วนะผสมมันได้ใครอยากได้แต่ผมมีหมัดงูแล้วนะเนี่ยหมัดงูหล่อทรงหล่อเท่แอคสาวได้เหมือนกันเพราะมันยังไม่กลับมามันแลอยู่นะ มันยังไม่กลับมา โอ้ยหล่นแท้โอเคมาแล้ว โอเคครบ 1,000 เพชรแล้วนะทุกคน 1,037 เพชรนะครับ โอเค ก็ แต่อันดับหนึ่งแต่ผมว่าน่าจะแซงอ่ะผมน่าจะอยู่อันดับหนึ่งได้ไม่เกินวันนี้หรอก นะครับ
I'm the leader of the pack.
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้มีแค่เท่านี้อย่าลืมกดไลค์เอ้ยเดี๋ยวผมลืมนะทุกคนได้แฟบมาด้วยนะเมื่อกี้มันจะเป็นตัวนี้ครับโลโบนะ skin นะได้ skin มานี่แล้วใช่แล้วลืมรีวิวไปโอ้พลาดได้ไงครับเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็ติดตามด้วยบ๊ายบาย